รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไทยม.ปลาย เพลินพาภาษาไทยปี 3 กับผมครูทอมจักริดโยมพยอมครับ ยังอยู่ตรงนี้ยังอยู่ในรายการนี้นะครับ เอาละครับนักศึกษาครับแหมเจอกันแบบนี้ครับ แน่นอนครับว่าเรื่องราวสาระความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยมีมาฝากอย่างแน่นอนนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ 3 แล้วรูปแบบของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมครับ เราจะออกจากในสตูดิโอมาอยู่นอกสถานที่แล้วครับ วันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฟังและการดูครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยการรับสารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เวลาเราฟังเวลาเราดูสื่อต่างๆ เราต้องมีความสามารถในการจับใจความสำคัญครับ เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการจะบอกเราเนี่ยคืออะไร รวมไปถึงเรื่องการใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็แทบจะแยกไม่ออกเลยครับว่าสิ่งที่เราได้ยินมา สิ่งที่เราได้อ่าน สิ่งที่เราได้เห็นมาเนี่ยนะครับมีความเท็จจริงมากน้อยแค่ไหน เอาละครับ นักศึกษาวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าหลักในการจับใจความสำคัญ และการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของสารมีอะไรบ้างนี่แต่ว่าวันนี้นะครับครูทอมไม่ได้มาคนเดียวครับ มีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วย แขกรับเชิญของเรานะครับก็คือเจ้าของร้านร้านนี้นี่แหละครับ มาพบกับเขาเลยครับ คุณบอมอนุรักษ์บุญเพิ่มพูนครับ สวัสดีครับผมสวัสดีคัรับเชิญนั่งครับคุณบอมคิดซะว่าเป็นร้านตัวเอง
สวัสดีคร บ <laughs> อย่างนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคได้ครับ
อ่ะถามคุณบอมบ้างดีกว่าครับว่าเวลาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารเนี่ยนะครับ คุณบอมเคยเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับการสื่อสารบ้างไหมครับ
เอาที่เจอบ่อยๆนะฮะกับตัวเองเลยก็คือ
ครับ ครับ เดี๋ยวผมถามก่อนว่าที่ว่าเจอกับตัวเองเนี่ยคือเราเป็นปัญหาของการสื่อสารหรือเราไปเจอปัญหาของการสื่อสารครับ
เราเป็นปัญหาของการสื่อสารครับ
<laughs> ยังไงคุณเป็นปัญหายังไงคุณเล่าให้ฟังหน่อย
ก็อย่างครูทอมก็เห็นบ่อยๆคือใน ใน Facebook เวลาที่แบบเราพิมพ์อะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเราปกติเราก็จะพิมพ์แบบ
ครับ
โดยที่ไม่คิดอะไร
ครับ
แล้วจะมาเห็นที่หลังคือครูทอมก็จะเข้ามาเม้นว่าแบบเหมือนจะมาแก้คำให้อยู่เรื่อยๆเลยเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันน่าจะเป็นปัญหาของสังคมละเราก็เลยรีบแก้คำผิดเพื่อให้มันถูกต้องอะไรเงี้ยมันก็เลย
อืม
คิดว่ามันจะมีวิธีไหนที่ทำให้เรา ใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องอย่างแรกเลยก็คือเข้าไป
ครับ
search Google แล้วหาว่าคำนี้มันจะถูกไหม
ซึ่งพอสตรงนี้ก่อนนะการจะบอกว่าการที่เราเข้าไปดูใน
อ่า
Google เพื่อจะเช็คการสะกดคำเนี่ยนะครับไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะคุณบอมเพราะว่า
ครับ อ๋อไม่ใช่แล้ว
Google เนี่ยมันจะแสดงผลตามคำที่คนใช้กันเยอะ
อ๋อ
ถ้าเราอยากจะรู้ว่าคำไหนสะกดยังไงนะครับเราจะต้องใช้พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเล่มหนาๆคุณมีหรือเปล่า
แล้วให้ผมไปเปิดดูอย่างนี้นะ
ใช่ครับแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขามีเว็บไซต์
งั้นผมใช้ ครับ อ๋อ
เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของสำนักงานราชบัณฑิตยสภานะครับ www.royin.go.th
อืม ครับผม
อันนี้แหละจะช่วยเราได้นะครับแต่สมมุติว่าถ้าโทรศัพท์เน็ตหมด
ครับ
ยังไม่ได้เติมตังค์นะครับก็ หา Wi-Fi แล้วดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาครับตอนนี้นะครับทางสำนักงานราชบัณฑิตยสภาเนี่ยเขามีเป็นแอปพลิเคชันพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานคือจากหนังสือเล่มหนาๆเนี่ยนะฮะยัดอยู่ไปในแอปพลิเคชันนี้นะครับดาวน์โหลดได้ฟรีทั้งระบบปฏิบัติการ
อืม ครับ
iOS และระบบปฏิบัติการ Android
โอ้โห
เป็นไงข้อมูลเป๊ะ
จริงๆมัน จริงๆมันไม่ได้ยากมากเลยนะฮะ
ไม่ยากมากหมายถึงการสะกดคำ
แต่ถ้ามันง่ายกว่านี้ก็คือผมบล็อกคุณเลยดีกว่า
<laughs> อย่าบล็อกกันคุณบอมอย่าบล็อกกันนั่นแหละไม่คือเราเองก็รู้สึกว่าการใช้ภาษาไทยให้มันถูกต้องสะกดได้ถูกมันก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับพอสะกดผิดปั๊บเอาความหมายเปลี่ยนเลยทำให้การสื่อสารเนี่ยมีปัญหาดังนั้นถ้าเราใช้ถูกต้องมันก็ดีกว่าอยู่แล้ว
<laughs> ครับ คือจริงๆมันก็รู้ตัวแหละว่าบางครั้งมันคือสิ่งที่ผิดเพราะว่าเราเป็นคนเอาจริงอะเป็นคนที่คนอื่นรู้จักเยอะค่อนข้างเยอะหน่อยพอสมควร
ครับ อ๋อจะบอกว่าตัวเองดัง
ไม่ได้ดังคือเป็นคนที่คนพอรู้จัก
อ่า
พูด พูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ก็มีคนตามอยู่แบบหลักแสน
เออ
อ่า
ไม่ขนาดนั้น <laughs> ครับผมก็เลยแบบถ้ามันเป็นสิ่งที่มันถูกแล้วเป็น
<laughs> ครับ
เขาเรียกแบบไม่ผิดหรือว่าทำให้คนอื่นเขาแบบสามารถทำตามได้มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ครับ ใช่คือจากสถิตินะครับเขาก็บอกเลยครับว่าการเรียนรู้ภาษาเนี่ยนะครับของคนทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องการเรียนแบบครับคือเวลาเราเห็นการใช้ภาษาแบบไหนเยอะๆเห็นการใช้ภาษาแบบไหนซ้ำๆๆๆเราเองเนี่ยก็จะใช้ภาษาแบบนั้นตามไปด้วยเพราะจิตใต้สำนึกเนี่ยจะบอกว่าแบบนั้นคือแบบที่ถูกต้องสมมุติว่าถ้าคุณบอมเนี่ยนะครับใช้ภาษาไทยเนี่ยผิดตลอดตลอดตลอดผิดคำเดิมซ้ำๆๆๆคนที่ตามคุณบอมเนี่ยเห็นแบบนี้ซ้ำๆๆๆก็จะเข้าใจว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ อืมอืม ครับ จริงๆมันเป็นความเคยชินเลยอย่างง่ายๆเลยอย่างคำว่าขอโทษ
ครับ ครับ
พอมันใช้ขอไข่ออ่างสระโอทอทหารดอเด็ก
ครับ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันกลายเป็นติดนิสัยไปแล้วครับ
แต่จริงๆกรณีของคำว่าขอโทษที่ใช้ดอเด็กหรือว่า สอฤษีเนี่ยนะครับอย่างอันนี้เนี่ยคิดว่าคนทั่วไปก็จะรู้อยู่แล้วครับว่าที่ถูกต้องจริงๆอ่ะก็ต้องใช้สอฤษีนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราใช้ดอเด็กเพื่อให้มันเป็นลูกเล่นทางภาษาให้มันดูแบบมีความเป็นกันเองมากขึ้นแบบเนี้ยคือถ้าคนเข้าใจก็เป็นเรื่องที่โอเคใช้ได้แต่สมมุติว่าถ้ามีสมมุติมีเด็กๆเด็กประถมที่แบบไม่มั่นใจว่าเอ๊ะคำนี้เนี่ยที่ถูกต้องต้องสะกดยังไงกันแน่นะจะใช้สอฤษีจะใช้สอสาราหรือว่าดอเด็กกันแน่ถ้าเขาเห็นใช้ดอเด็กซ้ำๆปั๊บเขาเนี่ยก็จะคิดไปแล้วว่าโอ้ที่ถูกต้องอาจจะเป็นดอเด็กหรืออย่างอีกคำหนึ่งที่เจอบ่อยมากครับคำว่าเขินกับคำว่างอนปกติคุณบอมเขียนยังไง
ครับ อ่าอ่า ดอเด็ก เอาแล้ว <laughs> เขินใช่ไหมครับ
เอาแล้วคุณบอมผมมีกระดานให้คุณลองเขียนคำว่าเขินกับคำว่างอนเนี่ยปกติคุณเขียนยังไงครับ
เอา
โชว์ให้กล้องดูเลยครับ <laughs> นี่คือปกติที่คุณบอมใช้เขินเนี่ยจะใช้ลอลิงงอนจะใช้นอหนู ถามว่าคุณบอมสะกดแบบนี้มานานหรือยังครับทั้งสองแบบนี้ ตั้งแต่ตอนเด็กๆตั้งแต่จำความได้สะกดแบบนี้เลยป่ะครับ
ผมไม่เคยสะกดเลยครับ
<laughs> อย่างอันนี้เนี่ยถูกหนึ่งคำผิดหนึ่งคำ
<laughs> จริงๆมันต้องเป็นนอนหนูทั้งสองคำเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมคำนี้ต้องเป็นนอหนูทั้งสองคำนะครับคือตั้งแต่เด็กเลยนะครับเวลาเราอ่านหนังสือเวลาเราเห็นตามสื่อต่างๆก็จะใช้นอหนูเขินก็ใช้นอหนูงอนก็ใช้นอหนูเพียงแต่ว่ามาถึงยุคหนึ่งครับ
อืม
เราเนี่ยเปลี่ยนการสะกดหมายถึงว่าไม่ได้เปลี่ยนอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าใช้เล่นๆกันนี่แหละครับเปลี่ยนจากนอหนูเป็นลอลิงให้มันเป็นลูกเล่นแบบอารมณ์แบบขอ
อ่าเหมือนใช้ อ่าอ๋อ
งอนแบบนี้
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ
ปรากฏว่าพอคนใช้กันเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับคนก็เลยเข้าใจกันไปว่าอ๋อต้องใช้ลอลิงแน่เลยเพราะเห็นคนใช้กันเยอะแต่จริงๆแล้วคำนี้นะครับก็สะกดตรงตัวเลยครับคือใช้นอหนูนั่นเอง
อืมอืม ครับครับ อ๋อครับ
อันนี้เนี่ยนะครับเป็นแค่เบื้องต้นของปัญหาระหว่างการสื่อสาร
เอาละผมคือปัญหาแล้ว
<laughs> ไม่เราอย่ามองว่าตัวเองเป็นปัญหา
ครับ
เราทุกคนเนี่ยมีข้อผิดพลาดเหมือนกันเราสามารถปรับปรุงแก้ไขได้อย่างน้อยถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราใช้เนี่ยมันผิดยังไงและเราพร้อมจะแก้ไขนั่นแปลว่าเราไม่ใช่ปัญหาแล้ว
ครับผม
ดังนั้นคุณบอมสบายใจได้คุณบอมไม่ใช่ปัญหา
ครับผม
<laughs> โอเคนะ
โอเคโอเค
วันนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับประเด็นหลักของเราเราจะพูดเรื่องการฟังและการดูครับคือเวลาที่เราจะสื่อสารกันนะครับแน่นอนครับว่าทักษะด้านการสื่อสารเนี่ยจะมีกันอยู่4อย่างครับคือฟังพูดอ่านเขียนการฟังกับการดูเนี่ยนะครับการฟังคืออะไรครับคุณบอม
การฟังคือการเขาเรียกเป็นการ รับสื่อจากคนอื่นมาอีกทีหนึ่ง อ่า
รับสื่อจากคนอื่น
หมายถึงว่าการ
ยังไงฮะ
รับรู้
ผ่านอะไรผ่านอะไร
ผ่านหู
เข้าไปในหูคือการที่เราได้ยินเสียงนี่คือการฟังดูก็คือใช้ตานั่นเองครับ
ครับ
ถ้าเรามีทักษะด้านการวิเคราะห์ครับเวลาฟังปั๊บเฮ้ยเราสามารถจะวิเคราะห์ได้ว่าสิ่งที่เราฟังนั้นเนี่ยน่าเชื่อถือหรือเปล่าประเด็นสำคัญคืออะไรนะครับรวมไปถึงการอ่านการดูด้วยเวลาเราดูข่าวเวลาเราอ่านหนังสือพิมพ์อ่านหนังสือหรือแม้กระทั่งเป็นพวกโซเชียลมีเดียต่างๆครับเราสามารถวิเคราะห์ได้ว่า ความจริงคืออะไร
ครับ
มันน่าเชื่อถือหรือเปล่านี่แหละครับก็จะทำให้การสื่อสารของเรามีประสิทธิภาพด้วย เวลาคุณบอมอ่าน เวลาอ่านสมมุติว่าอ่านหนังสือปกติคุณบอมอ่านหนังสือไหมฮะ
อ่านครับแต่ไม่บ่อย
<laughs> ไม่ใช่เรื่องเสียหาย
<laughs> ครับผม
เราสามารถเสพสื่อได้จากหลากหลายช่องทางนะครับเวลาที่เราอ่านข่าวอ่านหนังสืออ่าน status เพื่อนคุณบอมมีวิธีจับใจความสำคัญยังไงครับ
จับใจความสำคัญยังไงเหรอครับ
อันนี้ผมถามก่อนคุณบอมเข้าใจคำว่าใจความสำคัญไหมครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจว่า
คือมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นประเด็นหรือความหมายที่เขาต้องการสื่อสารนะผมจะอธิบายยังไงอะ
ก็ใช้คำได้ถูกคุณบอมก็อธิบายได้ถูกต้องว่าใจความสำคัญก็คือสิ่งที่คนเขียนข้อความนี้เนี่ยตั้งใจจะบอกเราประเด็นสำคัญคืออะไรเขาจะบอกอะไรเราบางทีเนี่ยเขียนยาวแบบโอ้โห5
อ่าฮะ
บรรทัด10 บรรทัดแต่ใจความสำคัญมีแค่ประโยคเดียวเท่านั้น
ครับผมเออเออใช่
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องหาให้เจอครับเวลาเราฟังนะครับเวลาเราดูเช่นสมมุติว่าเวลาเราฟังพระเทศน์ โอ้โหพระนี่ก็จะเทศแบบยาวมากเลยบางทีเป็นชั่วโมงแต่ใจความสำคัญมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นอันนี้เนี่ยหน้าที่ของเราคือเราก็ต้องจับให้ได้ครับว่าใจความสำคัญนั้นคืออะไร นะครับแล้วคุณบอมมีวิธีจับใจความสำคัญยังไงครับ
เออ <laughs> เอา
สมมุติว่าเวลาฟัง
อ่าฮะ
เอาเวลาฟังเพลงในฐานะที่คุณบอมเนี่ยก็เป็นนักร้องด้วยนะครับเวลาฟังเพลงเวลาตีความเนื้อเพลงเนี่ยคุณบอมมีวิธียังไงครับให้เราเข้าใจว่าเพลงนี้ต้องการจะสื่ออะไร
อ๋อ จริงๆมันจะดูเป็นแบบเป็นเนื้อหาแบบรวมๆก่อน
ครับ
สมมติเรื่องเนี้ยมันจะเล่าเรื่องสักเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่เราอยากรู้ว่าสมมติคนเนี้ยมันไปเจอเหตุการณ์มาแต่ละอย่าง
ครับ
แล้วพอสุดท้ายมาก็มารู้มาแบบ มา มีความรักแล้วก็อกหักอะไรเงี้ยแล้วคือเราก็เลย
ครับ
น่าจะคิดว่าแบบเขาต้องการสื่อว่าเนี่ยคือประสบการณ์ที่เขาเจอมาว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์อะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เหมือนกับว่าทางคุณบอมเองนะครับก็จะพิจารณาภาพรวมก่อนอ่านทั้งหมดก่อนว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเรื่องราวเนี่ยดำเนินไปยังไงแล้วก็สุดท้ายแล้วเนื้อเพลงนี้หรือข้อความนี้จะบอกว่าใครทำอะไรอย่างไร
ครับ อย่างบางเพลงเนี้ยมันก็จะเล่าเรื่องเป็นเพลงเลยสุดท้ายมาเขาก็จะสื่อสารว่าอันเนี้ยมันคือเพลงอกหักอันเนี้ยมันคือเพลง
ครับ ครับ
มีความสุขอันเนี้ยมันคือเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะมีการ สื่อออกมาให้คนรู้ว่าอันเนี้ยเหมือนคนแบบ คนที่กำลังอกหักอยู่
ครับ
อยากฟังเพลงที่มันเกี่ยวกับเพลงเศร้าๆอะไรเงี้ยเออเขาก็จะเลือกเพลงที่มันเป็นเพลงที่มันไปในทางเดียวกัน
ครับ ซึ่งเคยมีบ้างไหมครับแบบเวลาเราจะร้องเพลงแล้วเราตีความเนื้อเพลงผิดทำให้สื่อสารออกไปไม่ตรงกับสิ่งที่เพลงจะนำเสนอ
มันก็มีนะครับมีอยู่เพราะว่า มองว่าหลายๆคนมันก็จะสื่อสารคนละแบบกันสมมติ
ครับ
เนื้อเพลงเนื้อเดียวกันแต่คนเนี้ยอาจจะสื่อสารในลักษณะที่มันเป็นออก
ครับ
soft ๆหน่อย
ครับ
อีกคนหนึ่งอาจจะแบบ ออกสาย dark หน่อยอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าการตีความหรือการ
ครับ
พิจารณาของแต่ละคนมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนด้วย
ครับ แปลว่าบทความแต่ละบทความเพลงแต่ละเพลงนะครับการตีความเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของผู้ตีความด้วยนะครับว่าจะตีความออกมาแบบไหนแล้วก็จะนำเสนอแบบไหนนะครับแต่ไม่ใช่ว่าสมมติว่าเป็นเพลงอกหักแล้วเรามานำเสนอในเชิงแบบสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจแบบนี้ก็ไม่ได้การ
ใช่ใช่ ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นการประชดประชันก็น่าจะได้
ก็แล้วแต่คนนำเสนอจะตีความแล้วแต่คนฟังจะตีความด้วยนะครับแต่ว่าสมมุติว่าถ้าเป็นบทความวิชาการ
<laughs> ใช่ใช่ ครับ ใช่
แบบนี้เนี่ยการตีความเนี่ยมีได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นว่าประเด็นสำคัญคืออะไรนะครับซึ่งถ้าเราตีความได้ถูกต้องเราหาประเด็นสำคัญเจอเนี่ยนะครับการสื่อสารเนี่ยก็จะสัมฤทธิ์ผลนั่นเองนะครับ
ครับ
อย่างวันนี้ครับเดี๋ยวมีโจทย์มาให้คุณบอมเนี่ยลองด้วย
ได้ครับ
เดี๋ยวจะลองนะครับเดี๋ยวผมจะลองอ่าน นะครับ
โอเค
แปลว่าคุณบอมต้องฟังนะ
จะพยายามครับ
ฟังแล้วก็ให้ตอบครับว่าใจความสำคัญของข้อความนี้คืออะไรนะครับ พร้อมนะครับคุณบอม
ครับ
<laughs> นี่อันนี้ต้องเล่าก่อนนะครับว่าเวลาที่เราจะอ่านจับใจความสำคัญนะครับเวลาที่นักศึกษาเนี่ยจะอ่านข้อความใดๆหรือว่าจะอ่านเพื่อทำข้อสอบก็แล้วแต่นะครับแต่ละข้อความแต่ละย่อหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีตำแหน่งของข้อความสำคัญเนี่ยอยู่คนละที่กันนะครับบางข้อความบางย่อหน้าอาจจะอยู่ตอนต้นเลยขึ้นต้นมาประโยคแรกเลยบางข้อความนะครับใจความสำคัญอาจจะอยู่ท้ายสุดเลยเช่นอ่านมาปั๊บแล้วเขาบอกดังนั้นจึงอันนี้แหละประเด็นสำคัญแล้วหรืออีกอย่างหนึ่งที่เจอง่ายๆนะครับสมมุติว่าถ้าข้อความนั้นเนี่ยมีคำว่าแต่
<laughs> อ่าอ่า
นะครับหลังแต่นั่นแหละใจความสำคัญเลยเช่นคุณบอมเนี่ยก็ดูเป็นคนดีนะแต่ไอ้หลังแต่นี่แหละนั่นแหละประเด็นสำคัญเลย
อืม แต่ อืม ครับ
แบบนี้เป็นต้นนะครับก็จะมีวิธีให้เราดูอยู่เหมือนกันนะครับบางข้อความนะครับใจความสำคัญอาจจะอยู่ตรงกลาง นะครับก็มีหลากหลายนะครับลองมาดูกันหน่อยดีกว่าครับว่าคุณบอมมีทักษะการฟังเพื่อจับใจความมากน้อยแค่ไหน
โอเค
คุณบอมพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
คุณมั่นใจในตัวเองแค่ไหนฮะ
ก็ต้อง100%ไว้ก่อนฮะ
นี
เดี๋ยวผิดค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
่ ได้เลยครับมาเดี๋ยวผมจะลองอ่านนะครับแล้วให้คุณบอมสามารถจดได้เต็มที่นะครับเสร็จแล้วก็มาตอบผมครับว่าใจความสำคัญอยู่ตรงไหนนะครับ
โอเค
อาจจะไม่ต้องเป๊ะทุกพยางค์ก็ได้นะครับแต่เอาตามที่เข้าใจนะครับ
ครับ
นักศึกษาลองฟังด้วยนะครับแล้วมาดูสิครับว่าจะตอบเหมือนกับที่พี่บอมตอบหรือเปล่านะครับ โดยทั่วไป ผักที่ขายตามท้องตลาดส่วนใหญ่เกษตรกรมักใช้สารกำจัดศัตรูพืช หากไม่มีความรอบคอบในการใช้จะทำให้เกิดสารตกค้างทำให้มีปัญหาต่อสุขภาพฉะนั้นเมื่อซื้อผักไปรับประทานจึงควรล้างผักด้วยน้ำหลายๆครั้งเพราะจะช่วยกำจัดสารตกค้างไปได้บ้างบางคนอาจแช่ผักโดยใช้น้ำผสมโซเดียมไบคาร์บอเนตก็ได้แต่อาจทำให้วิตามินลดลง นี่รอบแรกนะครับรอบแรกนะครับรอบแรกนี่พอจะรู้สึกอะไรยังไงไหมฮะพอจะเตือนไหมครับว่าใจความสำคัญน่าจะอยู่ตรงไหน
นิดนึง
อ่ะ
ขออีกทีนึง
งั้นอีกสักรอบหนึ่งนะครับโดยทั่วไปผักที่ขายตามท้องตลาดส่วนใหญ่เกษตรกรมักใช้สารกำจัดศัตรูพืชหากไม่มีความรอบคอบในการใช้จะทำให้เกิดสารตกค้างทำให้มีปัญหาต่อสุขภาพฉะนั้นเมื่อซื้อผักไปรับประทานจึงควรล้างผักด้วยน้ำหลายๆครั้งเพราะจะช่วยกำจัดสารตกค้างไปได้บ้างบางคนอาจแช่ผักโดยใช้น้ำผสมโซเดียมไบคาร์บอเนตก็ได้แต่อาจทำให้วิตามินลดลง อ่ะใจความสำคัญคืออะไรครับคุณบอม
เออก็คือ เวลาซื้อผักมาก็ต้อง รอบคอบในเรื่องของการล้างทำความสะอาดอะ เขาบอกยังไงอะ
ก็คือใจความสำคัญก็คือบอกว่าเวลาซื้อผักมาเนี่ยก็ต้องล้างให้สะอาดนั่นเอง
เออก่อนบริโภค
ถูกต้องนะครับ
ที่ถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องถือว่าเป็นประเด็นที่ถูกต้องไงเพราะว่าอย่างข้อความนี้นะครับเราจะเห็นว่าใจความสำคัญเนี่ยนะครับอยู่ตรงกลาง
ครับ อืม
นะครับคือเขาเกริ่นมาก่อนครับว่าโดยทั่วไปเนี่ยผักที่ขายตามท้องตลาดเนี่ยเป็นยังไงเกษตรกรเนี่ยมักใช้ยากำจัดศัตรูพืชนะซึ่งถ้าเขาใช้ไม่ดีเนี่ยมันก็จะมีสารตกค้างฉะนั้นนี่คือดังนั้นไงนี่คือจะบอกแล้วดังนั้นทำไมดังนั้นทำไม
อืม อ๋อใจความสำคัญก็คือเป็น
ดังนั้นพอซื้อผักเนี่ยนะครับเราก็ต้องล้างให้สะอาดด้วยน้ำหลายๆครั้งแล้วเขาขยายความต่อข้างหลังว่าเพราะว่าอะไรทำไมถึงต้องล้างด้วยน้ำหลายๆครั้งเขาก็บอกว่าก็เพราะว่ามันจะช่วยกำจัดสารตกค้างไปได้บ้างนั่นเองแล้วก็มีขยายความเพิ่มเติมครับว่าบางคนเนี่ยนะครับอาจจะใช้น้ำผสมกับโซเดียมไบคาร์บอเนตแต่ต้องระวังเพราะว่าถ้าใช้สารโซเดียมไบคาร์บอเนตเนี่ยนะครับอาจจะทำให้วิตามินลดลงได้
อ
นะคืรับซึ่งใจความสำคัญก็คืออย่างที่คุณบอมบอกครับเวลาซื้อผักมาจากตลาดต้องล้าง
ม อืมอืมอืม
นี่คือประเด็นเลยนะแปลว่าก็พอได้อยู่
ขอแก้ตัวได้ไหมฮะ
ได้อีกสักข้อหนึ่ง
น่าจะพอได้แล้วแหละ
โอเคพอได้นี่หมายถึงพอใช้ได้หรือว่าพอได้แล้วครับคุณบอม
โอเค
<laughs> พอโอเคพอได้คุณไม่แย่ไม่แย่ข้อแรกของคุณไม่แย่ครับ
ไม่แย่ โอเคโอเค
มาข้อต่อไปนะครับ ความเครียด ปกติคุณบอมมีความเครียดไหมครับ
เนี่ยมีอยู่ครับตอนนี้
<laughs> ความเครียดทำให้เพิ่มฮอร์โมนอะดรีนาลีนในเลือด ทำให้หัวใจเต้นเร็วเส้นเลือดบีบตัวกล้ามเนื้อเขม็งตึงระบบย่อยอาหารผิดปกติเกิดอาการปวดหัวปวดท้องใจสั่นแข้งขาอ่อนแรงความเครียดจึงเป็นตัวการให้แก่เร็ว จบครับ
อืม
ใจความสำคัญคือ
ความเครียดเป็นตัวการทำให้แก่เร็ว
ถูกต้องโอ้โหเป๊ะนะครับเนี่ยใช้ได้นะครับ
มีอีกไหมครับ
โอ้โห เดี๋ยวดิอธิบายก่อนนะครับอย่างข้อความนี้นะครับเขาก็บอกครับว่าความเครียดเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างมันจะส่งผลยังไงต่อร่างกายบ้างและเขาก็สรุปตรงประโยคสุดท้ายนะครับว่าความเครียดนี่แหละจึงเป็นตัวการให้แก่เร็วนะครับดังนั้นถ้าใครไม่อยากแก่เร็วนะครับก็อย่าเครียด
อืม ครับ
นะครับซึ่งจริงผมเองก็รู้สึกเหมือนกันคือผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้นแต่ทำไมแก่เร็วจังวะนะครับ
ไม่หรอกอันนี้มันเป็นพื้นฐานของโครงสร้างของร่างกาย
แต่ทำไมคุณร้ายจังเลยครับคุณบอมอีกข้อหนึ่ง
<laughs> โอเคโอเค
เนี่ย ความสมบูรณ์ของชีวิตมาจากความเข้าใจชีวิตเป็นพื้นฐานคือเข้าใจธรรมชาติเข้าใจความเป็นมนุษย์และความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกันระหว่างมนุษย์กับมนุษย์และมนุษย์กับธรรมชาติมีความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และธรรมชาติอย่างจริงใจ แต่ความสำคัญอยู่ตรงไหนครับ
อันแรกเลยครับไปบรรทัดแรกเลยอะ
บรรทัดแรกคือความสมบูรณ์ของชีวิตมาจากความเข้าใจชีวิตเป็นพื้นฐานโอ้โหถูกต้องเป๊ะเลยครับคุณบอมนี่เรียกว่าเป็นมืออาชีพด้านการจับใจความสำคัญ <laughs> นะครับอ่ะอย่างข้อความนี้ครับเขาบอกว่าความสมบูรณ์ของชีวิตมาจากความเข้าใจชีวิตเป็นพื้นฐานนี่คือประโยคแรกนะครับแล้วหลังจากนี้มาเป็นส่วนขยายความคือเขาขยายความเพิ่มเติมครับว่า
ครับ ขยับ
ความสมบูรณ์ของชีวิตที่ว่ามาจากความเข้าใจชีวิตเป็นพื้นฐานเนี่ยคืออะไรก็คือเข้าใจธรรมชาติเข้าใจความเป็นมนุษย์แล้วก็ความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกันระหว่างมนุษย์กับมนุษย์มนุษย์กับธรรมชาติคือความรักคือนั่นนี่นู่นต่างๆนานาอันนี้เนี่ยคือส่วนที่มาขยายความนั่นเองนะครับนี่คือการจับใจความสำคัญเห็นไหมครับว่าเวลาเราฟังเวลาเราอ่านข้อความต่างๆนะครับถ้าเราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าใจความสำคัญอยู่ตรงไหนนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจครับว่าสิ่งที่ผู้ส่งสารต้องการจะสื่อให้เรารับรู้เนี่ยนะครับคืออะไรยังไงบ้าง
อือฮึ ครับ อืมครับผม ครับ
นะครับแบบนี้เลยนะครับซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเป็นคนอ่านหนังสือเป็นประจำถ้าเราเสพสื่อถ้าเราฟังเป็นประจำอาจจะฟังวิทยุฟังพอดแคสต์ใดๆเป็นประจำเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้ฝึกเรื่องการจับใจความโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมาหาแบบฝึกหัดแบบนี้ทำอ่ะแต่ถ้าเราฟังเรื่อยๆเราอ่านเรื่อยๆแล้วเราลองดูสิครับว่าเราเข้าใจสิ่งนั้นมากน้อยแค่ไหน
อือฮึ
นะครับแค่นี้ครับก็จะทำให้เราได้ซึมซับแล้วก็ได้รับรู้สิ่งเหล่านี้อย่างเป็นธรรมชาติ
ครับ
นะครับพูดถึงเรื่องการฟังการอ่านการดูเนี่ยนะครับคุณบอมครับอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าปัจจุบันนี้เป็นปัญหามากๆคือเรื่องการรู้เท่าทันสื่อ
อือฮึ
นี่สังเกตดูเลยครับว่าเราจะเจอเยอะมากๆเลยครับเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่เดี๋ยวนี้นะแต่ไหนแต่ไรก็มีนะครับโดยเฉพาะในยุคที่มีสื่อออนไลน์จำได้เลยว่าตอนเด็กๆเนี่ยเรามีอีเมลคุณบอมมีอีเมลไหมตอนเด็กๆมีคือตั้งแต่เด็กนะครับเวลาพูดถึงอีเมลนะครับเราก็จะเห็นว่าเขาจะมี
อือฮึ มีครับมี
forward mail อ่ะ
อือฮึ
คือมีข้อมูลต่างๆ ส่งกันมาทางอีเมลมากมาย แล้วคนก็จะกด forward ส่งกันต่อไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ได้มีการวิเคราะห์เลยว่าข่าวนั้นเนี่ยจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่
อ่าฮะ อืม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 
นะครับเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมครับคุณบอม
เคยเจอครับเคยเจอคือมันจะมีส่งมาเอางี้ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ที่แบบส่งมาแบบถ้าส่งให้ครบ10
ครับ
100คนจะ
ครับ
โชคดีอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าส่งไม่ครบคุณก็
ครับ
account นี้ก็จะโดนลบออกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอย่างงี้
ใช่ เยอะมากหรือบางอันเนี่ยทำให้เราเสียเงินก็มีนะครับอย่างเช่นมีอีเมลปลอมจากธนาคารบางแห่งนะครับหรือจากแอปพลิเคชันบางอย่างส่งอีเมลมาบอกว่าเราต้องจ่ายตังเข้าไปนะโอนเข้าไปที่บัญชีนี้หรือบางครั้งนะครับก็ไม่ได้บอกแบบนี้ตรงๆนะแต่ว่าเขาบอกว่า
อ่าอ่าอ่าใช่
account ของเราเนี่ยมีปัญหา
อืมอืม
ให้เรากรอก username กับ password ลงไปซึ่งว่ากรอกไปปั๊บปรากฏว่าคนที่ส่งเมลมานั่นแหละเขาเอาข้อมูลเราเนี่ยไปใช้อย่างอื่นต่อื
อ่าอ่า อ ม
นะครับแบบนี้คือสิ่งที่เราต้องระวังด้วยนะครับคือเราต้องรู้เท่าทันสื่อนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่บอกไปว่าเวลาเราเสพสื่อต่างๆสิ่งที่ส่งกันมาตาม
ครับ
forward mail เนี่ยบางเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แบบเป็นการให้ร้ายคนอื่นก็มีนะครับเรานะครับซึ่งเป็นบุคคลภายนอกที่เราไม่รู้เลยว่าข้อเท็จจริงคืออะไรแต่บางคนยกตัวอย่างเช่นใน Twitter เคยเจอเยอะมากเลยครับมีคนทวีตว่าเนี่ยคนเนี้ยโกงตังอ้าวแนบรูปเขาแนบบัตรประชาชนเขาแล้วคนเนี่ยก็ไปรีทวีตกันแบบโอ้เยอะแยะมากมายเป็นพันเป็นหมื่น
อืมอืม อืมอืมอืม
ทั้งที่ตัวคนรีทวีตเองอ่ะก็ไม่ได้รู้เลยว่าจริงหรือไม่จริงแต่เห็นคนโพสต์มาแบบนี้ปั๊บขอเชื่อไว้ก่อนช่วยกดรีทวีตไปก่อนซึ่งคนเสียหายเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในรูปนั้นนะครับจำได้เลยว่ามีเคสหนึ่งเมื่อไม่กี่ปีก่อนครับเป็นคุณผู้ชายคนหนึ่งเขา
อ่าอ่าใช่ใช่ อืม
ขึ้นรถไฟฟ้านะครับแล้วก็มีคุณผู้หญิงครับถ่ายรูปเขามาลงบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นโรคจิตนะครับเอากล้องเนี่ยติดไว้ในรองเทา
อ๋อที่รอง้เท้าที่มันขาดขาด
ใช่รองเท้ามีรูเอากล้องติดไว้ในรองเท้าปรากฏว่าโอ้โหคนก็แชร์กันไปเยอะมากไปด่านั่นนี่นู่นมากมายแล้วคือเจ้าตัวเนี่ยนะครับก็แบบอุ้ยคนรอบข้างนี่ก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมทำแบบนั้นแบบนี้โอ้โหที่ทำงานก็มีปัญหาคนก็ไม่อยากจะคบค้าสมาคมกับเขาปรากฏว่าเขาก็ทนไม่ไหวเขาเลยออกมาพูดความจริงว่าเขาเป็นช่างแล้วรองเท้าเนี่ยมันเป็นผ้า
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
แล้วไฟอ่ะมันตก สะเก็ดไฟเนี่ยมันลงไปที่เท้าทำให้รองเท้าเขาเป็นรูแล้วคือไม่มีกล้องอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเพียงแต่เนี่ยเห็นไหมครับโดนพิษของชาวเน็ต
เท้าเป็นรู อืมอืมอืม
ที่ชอบถ่ายรูปชาวบ้านมานะครับคุณทำแบบนี้บ้างไหมฮะ
เออยังไม่มีโอกาสได้ทำครับ
ไม่ได้คุณอย่าหาโอกาสทำอย่าหาโอกาสทำนะครับคือเราเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณวิจารณญาณคือสิ่งที่สำคัญมากอย่างเนี้ยเราจะเห็นเลยว่าเริ่มต้นมาจากคนแรกที่เห็นว่ารองเท้าเขาเป็นรูแล้วใจตัวเองเนี่ยสั่งให้เชื่อคิดลบไปก่อนแล้วอะว่าเขาต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆเลยดันถ่ายรูปเขามาลงพอถ่ายมาลงปั๊บคนที่ไม่มีวิจารณญาณก็เชื่อตามไปอีกว่าเนี่ย
เอาไว้ อ่าฮะ คิดลบ อืม
เขาต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆเขาปกติเนี่ยใครล่ะจะใส่รองเท้ามีรูอ้าวก็เขาเป็นช่างไงแบบนี้กลายเป็นว่าส่งผลเสียหลากหลายต่อเลยแล้วพอเขามาแก้ข่าวแล้วเราสังเกตดูเลยนะครับว่าหลายคนก็ไม่ได้ไปช่วยแชร์สิ่งที่เขามาแก้ข่าวเลย
อืมอืม อืมอืม
คือเชื่อแบบนั้นไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าก็มีคนอีกมากมายที่เชื่อว่าเขาเป็นคนไม่ดีทั้งที่จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนดีเป็นคนดีในสังคมปกติ
คือเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันทำให้แบบเห็นได้ว่าคนเหล่าเนี้ยที่ไป retweet หรือว่าไปอะไรเงี้ยมันจะเอาจริงสมมติเอาคนที่เป็นคนโพสต์ก่อน
ครับ ครับ
เราจะเห็นว่าเขาอะมีทัศนคติที่ค่อนข้างที่จะลบ
ครับ
ถ้าเป็นเราอะเราจะ สังเกตให้ดีก่อนถ้ามันมีกล้องจริงมันจะต้องเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่อันนี้มันไม่เห็นแล้วเขาแบบเขาคิดไปก่อนละเขาคิดลบแล้วเขา
ครับ ครับ
เหมือนเป็นคนที่แบบ ดูคนอื่นในทางที่ไม่ดีอะ
อีกอย่างหนึ่งที่เจอบ่อยมากคือการแชร์ข้อมูลทางการแพทย์หรือข้อมูลวิชาการต่างๆซึ่งอาจจะไม่จริงแต่พอคนเนี่ยเห็นว่าหุ้ยมันเป็นข้อมูลที่ดูน่าจะถูกต้องตามหลักวิชาการดูเกี่ยวกับสุขภาพดูน่าจะเป็นประโยชน์เลยแชร์ไปก่อนอย่างอันนึงครับที่เป็นเคสแบบคนพูดกันเยอะมากเลยคือ
อือฮึ
น้ำมะนาวโซดามะนาวรักษาโรคมะเร็ง
อ่าฮะ
คนก็แชร์กันไปเยอะมากว่าเป็นมะเร็งปั๊บดื่มน้ำมะนาวนี่แล้วหายนะครับซึ่ง
ต้องกินน้ำมะนาว
ก็ไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ใดๆนะครับที่บอกว่าการดื่มโซดามะนาวแล้วจะช่วยรักษาโรคมะเร็งได้อย่างล่าสุดคุณบอมผมเองเนี่ยไปจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อที่บ้านพักคนชราแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ผมยกตัวอย่างเคสนี้มาครับถามคุณยายที่นี่ว่าข่าวนี้น่าเชื่อถือหรือเปล่าคือมีข่าวบอกว่าใช้กัญชารักษาโรคมะเร็ง
ครับ อืม
คุณยายมั่นใจมากยกมือบอกว่าเชื่อข่าวนี้จริงเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นกับเพื่อนคุณยายจริงๆคือเพื่อนคุณยายเนี่ยเป็นมะเร็งนะครับแล้วก็หาหมอนั่นนี่นู่นก็ไม่หายนะครับจนกระทั่งว่าใช้กัญชาหายดีเลย
อ่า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  จริงๆกัญชามันเท่าที่ผมรู้นะมันช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
ครับ
อ่าใช่ไหม
ครับใช่ครับแล้วทีเนี้ยผมก็เลยบอกกับคุณยายคุณยายยังไม่มีหลักฐานทางการแพทย์อันไหนเลยนะที่บอกว่าใช้กัญชาแล้วจะช่วยรักษามะเร็งให้หายดีได้
อืมอืมอืม
ก็เลยถามต่อไปอีกว่าคุณยายแล้วเพื่อนคุณยายเนี่ยนอกจากใช้กัญชาแล้วเนี่ยเพื่อนของคุณยายเนี่ยรักษาโดยวิธีไหนอีกไหมคุณยายก็บอกอ๋อก็ไปทำคีโม
อ่าฮะ <laughs> เอาประเด็นอยู่ทำหายเพราะว่าคีโมแต่เขาเข้าใจว่ากัญชาช่วยทำให้เขาหาย
<laughs> แบบเนี้ย ใช่ซึ่งแบบเอาจริงแล้วเนี่ยพอเป็นแบบนี้ปั๊บก็ทำให้เห็นเลยว่าคนเนี่ยมักจะเชื่อไปก่อนแล้วว่าเอ้ยกัญชาเนี่ยช่วยรักษามะเร็งได้แต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืมอืม
ตามที่บอกไปครับว่ายังไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ว่ากัญชาสามารถช่วยรักษามะเร็งได้
อืมอืม
สิ่งที่ทำให้เพื่อนของคุณยายหายเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยอื่นทางการแพทย์นะครับเช่นการกินยาปฏิชีวนะนะครับหรือว่าการรักษาด้วยวิธีคีโมแบบนี้อาจจะส่งผลมากกว่าเพียงแต่ว่าพอมีกัญชามาปั๊บเชื่อแล้วว่ากัญชานะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลามีคนแชร์เรื่องราวต่างๆมานะครับวิจารณญาณคือดูก่อนว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนและอย่างหนึ่งที่ช่วยเราได้เหมือนกันก็คือดูแหล่งที่มาครับ
อ่าฮะ อืมอืม อ่าฮะ
บางครั้งเนี่ยแชร์มาจากเว็บอะไรก็ไม่รู้
อืมอืม
ชื่อแปลกๆชื่อประหลาดประหลาดชื่อคือไม่ใช่สื่อหลักแบบเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องไปเชื่อเราลองดูก่อนว่าสมมุติถ้าเราเจอข่าวนี้นะครับแชร์มาจากเว็บอะไรก็ไม่รู้ชื่อแปลกๆเนี่ยนะครับเราลองเอาข้อมูลนั้นไปหาจากในสื่อกระแสหลักก่อนเพราะว่าโดยปกติแล้วสื่อกระแสหลักเนี่ยนะครับเขาก็จะมีทีมบรรณาธิการ
ครับ
ที่จะหาข้อมูลหาความถูกต้องของเนื้อหาก่อนแล้วค่อยจะโพสต์ดังนั้นนะครับเราต้องดูดีๆครับว่าสิ่งที่เราอ่านนั้นน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะวันนี้นะครับก็มาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการใช้วิจารณญาณในการรับสื่อในการรับสารการจับใจความสำคัญจากการฟังและการดูนะครับโอ้โหวันนี้ขอบคุณคุณบอมมากๆครับขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บขอบคุณครับ เห็นไหมครับว่าการเสพสื่อผ่านการฟังและการดูเนี่ยนะครับถ้าเราจับใจความสำคัญไม่ได้โอ้โหการสื่อสารก็พังไม่เป็นท่านะครับถ้าเรามีทักษะด้านการจับใจความสำคัญสามารถฟังแล้วสามารถดูแล้ววิเคราะห์ได้ครับว่าใจความสำคัญคืออะไรการสื่อสารของเราก็จะมีประสิทธิภาพมากๆครับนอกจากนั้นนะครับเวลาที่เราเสพสื่อจากช่องทางต่างๆถ้าเราใช้วิจารณญาณด้วยก็จะช่วยลดปัญหาอีกหลายๆอย่างเลยทีเดียวละครับเพราะว่าบางครั้งถ้าเราไม่มีวิจารณญาณถ้าเราเชื่อทุกอย่างที่เห็นส่งผลเสียแน่นอนเลยครับวันนี้นะครับขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้ครับอนุปคาเฟ่สุทธิสารทุกคนสามารถมาได้เลยนะครับและถ้านักศึกษาคนไหนนะครับอยากจะติดตามย้อนหลังเข้าไปได้เลยครับที่ www.etvthai.tv สำหรับวันนี้นะครับครูทอมจากกฤษโยมพยอมขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ